มีนี่มากิน มาซ้ำกันไม่รู้ใครใครคนงงกันอยู่ก็มาด้วยกัน
นี่ก็หนองคาย แต่เขาต้องรีบมาแรกก่อน
ผมไปรีวิวไอ้คันทำใหม่อยู่ คันเราทำทำก็กลัวจะทำเสร็จก่อนครับ เสียแล้วไอ้คันที่ว่า คันที่ว่าว่าเขามาจอดไว้เฉยนะแก๊ปฮีโน่ สองล้อนั่นนะ ถามได้ยัง
ตัวแก๊ป
ที่จอดอยู่ตรงกลางนะครับ
ที่เปิดไม่ได้เลย
นะกดบางวันก็ไม่ได้ละ ผมกดอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวนะ ไม่ได้ล็อก
เอส โอ เจ็ด ดี ป่ะ
อ่า
พวกเครื่องสวยนะ เครื่องสวยมากเลย
ตู้สุดดี
เจ็ด ดี
หรือร้อยเก้าห้า จำไม่ได้
เอส โอ เจ็ด ดี
เป็นร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า
ใช่
ตัวนี้ร้อยเก้าห้า ปั๊มปั๊มเขาตรงรุ่นเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้
เดี๋ยวต้องมาลอกลายเอาพี่เออเนี่ยเรามองมองเห็นไม่ค่อยชัดหรอกต้องลอกลายเอา
อืม ครับ
ครับ
เอส โอ ป่ะ เอส ดี เอส ดี สาม
ลองลองเอาแบบมาลองไหมครับพี่ ได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
น่าจะใช่นะน่าจะใช่คันนี้นะ ตัวไหนเนี่ย ครับก็น่าจะได้ทำเปลี่ยนตัวนี้แหละเอาที่เอา
เย็บหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกงานช่างนะ ช่วยช่วยช่าง ช่วยดู ผมช่วยดู
แต่มันจุดเน้นดูนะ
มีน้ำมันป่ะล่ะ
ไม่มีแต่เรา
รถมีน้ำมันแล้วทั้งวันนั้นนี่
ก็ถังแค่เปล่า
เออ กดเลยพี่กดเลยพี่
มันก็ดักต้อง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 แล้วก็ดักแข็ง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 
น้ำมันไม่มี
ฮะ
น้ำมันไม่มีจักแอะเลย
เดี๋ยวถังใส่ห้าลิตรมาลอง
ต้องเอาน้ำมันมาใส่ด้วยสั้นๆเอาตัวลงถ้าเราสตาร์ทมันจะขาด
นะ ลงไปดูดิมีน้ำมันไหม
ต้องเอาไม้แทงมาพี่
เพราะไม้ที่เร็ว
ไอ้ไปเอาอันยุกเจริญเดี๋ยวมานะ
เอาหมด
ก็จะเป็นเสียครับไอ้ยางเปลี่ยนให้ใหม่ไหม
ยางคันนี้
หรือว่ายังไง
ยางนี้เพิ่งเปลี่ยนนะ
สภาพก็ยังแน่นอยู่ครับยางเปลี่ยนมาใหม่อยู่คันนี้ พอใช้ได้อยู่ครับใหม่อยู่
ยางนี้เพิ่งเปลี่ยนไม่นานดีอยู่ครับยังดีอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนให้เหมือนนะ
อืม
แต่เราเบิกแบตให้ใหม่
แบตใหม่
แบตใหม่
ครับแบตใหม่ก็
สองลูก
จะมีเก็บรายละเอียดสีบอก สียังไง
อ่าสีน่าจะเป็นตรงช่วงดำเก็บได้เก็บง่าย
ครับช่วงดำ เก็บรายละเอียดสีแล้วก็ ช่วงท้ายครับอันนี้
ใช่ เดี๋ยวลองดูลองคุยกันอีกที
ครับ
ว่าอยากได้อะไรเพิ่ม
ครับคันนี้ก็ถ้า ตรงสเปคลูกค้าจะเอาไปเลยก็จะมีทำเก็บรายละเอียดท้ายครับ ฝาท้ายนี่จะได้ทำดัดใหม่ สมอเงิน หัวแชปครับสวย เครื่องก็น่าจะเป็นร้อยเก้าห้านะครับตัวนี้ ไล่เก็บไอ้ของเหลวใหม่หมดเลยทั้งคัน สงสัยจะได้จุ่มติก <laughs> เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันครับ จอดจอดเป็นสองเดือนแล้วครับอันนี้ ตอนนี้เรากำลัง ใช้ระบบฉุกเฉินใช่ไหมพี่ ฉุกเฉิน <laughs> เกี่ยวกับน้ำมัน <laughs> จุ่ม จุ่มอย่างเดียว
ส่งนะ
ขึ้นเลยอ่ะพี่ ความยก อ๋อลุกก่อน น้ำมันลุกขึ้นมาตรงไป
ไอ้พี่เสียงพอไหม เยี่ยมดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอรอให้มันไอ้นี่ก่อนพี่ให้มันรันก่อนให้มัน โอ้เสียงดีมากเลยครับ เสียงเครื่องเพราะมากเลยครับสุดยอดเลย ปั๊มก็ตรงรุ่นอะไรหมดเลยครับตัวนี้ พี่ถังหนึ่งมันสตาร์ทได้นานไหม ถึงชั่วโมงไหมครับ ถึงชั่วโมงเลยนะ โอ้โห
เพราะว่า แค่มัน
โอ้โห
แค่มัน
มันเป็นตีเป็นห้าลิตรอะเนาะ
น้ำห้าลิตร
ครับ เฮ้ยจะดับ โอ้มันมันโหลดบ่
ไอ
มันโหลดเองบ่
แรงดันปั๊มแล้ว น่าจะแรงดันปั๊ม เพราะว่ามันขาด
มันน่าจะโหลดลงแล้ว
ใช่
ที่มันเร่ง เดี๋ยวมารอดูไอเครื่องครับเนาะ ว่าจะจะสมเสียงมันไหม HO7D ร้อยเก้าห้านะครับเสียงเนาะ น่าจะร้อยเก้าห้าเลยตัวนี้ เสียงเพราะมากเลย ก็เสียงจะเสียงเขาจะหลอกไหม
ไม่หลอกพี่
<laughs> ไม่หลอกแน่นอนเพราะว่ารอรอดูฝา
อ่ะหลอกแล้วนั่นแหละ
มันหลอกแล้ว
<laughs>
เอาอีกนะพี่จะพึ่งนะเดี๋ยวรอให้เขาจะดูไอเครื่องอยู่ เขาเขาจะเปิดดูไอรอขอดูไอเครื่องหน่อย
ไอ้อันนี้ต้องแยกปั๊มแยกก็ได้
ถ้างั้นเราเราแยกสตาร์ทแล้วเปิดดูเลยเพราะมันน่าจะขึ้นแล้วแหละถ้าแบบนี้
ได้
ครับ
จำแยกของเสีย
ต้องต้องแยก
แยกไม่ขึ้น สงสัยมันหลอกเรา <laughs> ดับ หลอกเราเพราะมันลงเมื่อกี้มันโหลดลง นึกว่ามันโหลดเครื่องไม่ใช่มันดับเลย
จอดกันมาแล้วป่ะ
นี่ครับหน้าตาช่างทางร้านเอสโปเตอร์เนาะ
นี่อันนี้ช่างใหญ่ครับผม
ช่างใหญ่เลยเสื้อดำเนี่ยครับพี่เสื้อดำ
ช่างใหญ่
เห็นหน้าตาแล้ว คนเสื้อลายนี่ชื่อช่างอะไรครับ
อ่าช่างปัดครับ
เออเป็นตำแหน่งอะไรนะครับเสี่ย
อ่า ตำแหน่งอะไรพี่
ที่ตำแหน่งอะไร
ไปทั่ว
รายงานหน่อยช่างทั่วไปหรือไปทั่ว
ไปทั่ว ไปทั่วครับไม่ใช่ทั่วไป
ไปทั่วเลย ไม่ผมเห็นอยู่หน้าร้านบางวันนะ
จะเห็นอยู่ทุกที่ครับ
เออบางวันเห็นหน้าร้านบางวันเห็นอยู่ทางโซน
เห็นอยู่ทุกที่ครับคนนี้
เห็นอยู่ทุกที่เลยนะ
ครับ
ใส่มันฮอต ใส่รุ่น
เดี๋ยวเสียชื่อนะพี่
ไม่เสียไม่เสียพี่
โอ้ระบบดูดครับผมนี่ระบบดูดหาดูยากครับ ไล่ลมแบบดูด สุดยอดเลยปั๊มดูด นี่ครับไม่ค่อยมีนะครับแบบนี้ไม่มีให้เห็นนะครับ นานๆจะเห็นช่างทำแบบนี้ทีหนึ่งครับ เอาปากดูดเอาเลย ตัวคือว่าตัวปั๊มแยกไม่ขึ้นครับ ใช้ดมดูดช่วย แจ๋วเลย เย็นนี้ไม่ต้องถอนนะพี่เมาแล้ว <laughs>
ตัวแยกนะฮะมัน
ยืมคันไหมยืมคันนั้นไหมพี่ ยืมคันไอ้ หัวการ์ตูนไหมปั๊มดำเลยปั๊มใหม่อย่างดีเลย พี่ยักษ์อ่ะ
โอ้ยเหมือนอยู่
หกสิบเจ็ดนะครับ ตัวหยุดล็อก หยุดล็อก
ครับมาดูคันนี้ยังไม่มีคนจองนะเสียเนาะ
ยังครับยัง
ล็อกล็อกเอล็อกคันนี้นะครับเอหก H E หนึ่ง
อ่า
ขีดหนึ่งยังไม่มีคนจอง
อ่าร้อยเก้าห้า
เป็นร้อยเก้าห้านี่ครับยังไม่มีคนจองนะครับคันต่อไป ครับรีวิวใส่กันไปเลย ห้าแปดห้าแปดเลยเหรอครับ ก็ได้อยู่นะครับก็ได้อยู่ เป็นล็อกหัวแคป ยังไม่มีคนจอง ตัวนี้ก็รีวิวใส่กันไปเลย อยู่คู่กันนะครับจอดคู่กันนี่แหละครับ แต่อยากแยกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ารถจอดนาน ครับ H O หก H E หนึ่งขีดหนึ่ง
แกมเด้อ
ไปไป
เอา
สตาร์ทไปสตาร์ทไป
ตัด
สายนั้นออกจากด้านบนนะ
ใช่เลยใช่แล้ว
บน
แล้ว ได้ได้ ก็บอกดำไม่เยิ้มเลย
การข้างนี้หรือว่า
อ่าอ่าบิ้วบิ้วตัวสีอ่ะ
ช่างเปิดฝาเครื่องให้มันนะครับใช่ช่าง หมุนฝาหมุนฝาเครื่องมันนะครับ ทานบ่ ถ่ายไปนึง ได้บ่ ได้บ่ครับนี่
เล็กเล็กให้ผมนะ
ฮะ
เล็กเครื่อง เล็กน้อยเล็กน้อยดูล้าง
ตัวล่างตัวล่างเลี่ยงพิษอันตัวพิษ ได้อยู่ได้อยู่ ผ่านอยู่ ไม่รู้มาน้ำเลยพี่ น้ำก็บ่มีเลย น้ำบ่มีเลย น้ำบ่มี เติมน้ำก่อน ผู้แหงเติบ
รถเจ้ารถเจ้านี่
เดี๋ยวครับได้ครับพี่ได้ไปแล้ว ผ่านไปแล้ว ผ่านนะครับผมเครื่องผ่านดัมผ่าน เจ๋วเลยครับผ่านเลย เกียร์ก็เป็นเกียร์ เอช โอ ครับร้อยเก้าห้า โอเคพี่ช่างเขาเดี๋ยวเราถามลูกค้าครับเจ๋วเลยครับ เสร็จแล้วผ่านทุกอย่างนะครับรอเก็บรายละเอียดเดี๋ยวดูลูกค้าจะเอาไหมเดี๋ยวถามลูกค้าก่อน แล้วลูกค้าเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวลูกค้าอยู่นี่เดี๋ยวถามก่อน พี่ ผ่านทุกอย่างเลย เดี๋ยวรอคำตอบลูกค้าว่าเอาวันนี้เลยไหม <laughs> พี่หม้อน้ำหม้อน้ำไม่ดันผ่าน ครับเครื่องก็ผ่านเพราะว่าไอ
อ๋อ
ไอสะเก็ดนิดเดียวถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน่าจะไม่มีเลย ครับไอสะเก็ด
ครับ
ได้ครับผ่าน
แบ็คที่สุร้อยเก้าห้ามีบ่
ร้อยเก้าห้า
เบก้า
วันนี้
ตอนนี้
สองร้อยสิบเก้า
เสียตัวนี้เสียปิดเท่าไหร่นะหกเจ็ดหรือเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเราก็ต้องรีบ
ราคา
ราคานั้นมันคือทำจบเลย
คือยางยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมหรือไง
ฮะ ไม่คือหกเจ็ดนี่คือราคาเต็ม
ถ้าอาหกเจ็ดนี้เปลี่ยนยางใหม่ทำอะไรให้
ราคาแม็กใช่ไหม
เจ็ดนี่ไปหมดเลยทุกอย่าง
ใหม่หมดทุกอย่าง ค่ะทุกอย่าง
ใช่ไหม
เจ็ดทำให้ทุกอย่าง
ถ้าถ้าสภาพอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ภาพอย่างนี้ ไหนเนี่ยต้องมาทำให้ข้อมือ
เอาไป
จากแสดง
หกสิบ
ลดลดได้
หกสิบหกสิบบังกันนะ
ได้
จะบอก
เอาไปหกสิบแล้วกันพี่ไม่ต่อ
หกสิบ
หกสิบแล้วกัน
ยังไง แจ๋วนะพี่ หายไปเจ็ด แล้วก็คือ จบเอาพี่เอาราคาไหนนะหกสิบป่ะ หกสิบไม่ต้องบิ้วอะไรเลย
วิววิวแต่สีนะครับเมียเนาะ
บิ้วแต่สี ครับ คือพี่พ่อน้องบอสครับลูกค้าพิษณุโลกก็จบกันที่หกสิบครับ ครับผมเป็นสมอเงินส่วน HO7D คันนี้ก็ร้อยเก้าห้า สมอเงินก็คือพ่อน้องบอสปิดรายการไปแล้วครับผมปิดรายการปิดจ็อบไปแล้ว จากหกแสนเจ็ดนะครับอย่างนี้นะครับถ้ามาคุยกันที่ร้านลูกค้านะครับผม มีคนเมืองหนาวก็บอกว่ามีอะไรดีๆให้คนนี้ก็พี่เขาอยู่พิษณุโลกโทรมาหาผม ก็คือ มาคุยกันมาต่อกันหน้างานอย่างนี้ครับจากหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดมาเหลืออยู่หกสิบ ก็คือหกแสนบาทคือไม่ได้บิ้วอะไรสภาพนี้เลย ครับผมเอาแบบนี้เลยแต่ก็ขอกันฝาท้ายที่มันบุก ครับแล้วมันมีลูกค้าอีกชุดหนึ่งที่มารอบแรกกับผมพาไปเดินไปดูว่าเขาได้คันไหนไหมหรือยังไงเพราะว่าแบ่งแบ่งกันไปดูไปครับ
เดกา
ได้คันไหนพี่
เดกา
เดก้า เป็นเดก้าใช่ไหม
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบ เป็นเดก้าสองร้อยสิบครับได้ได้คันหนึ่งเพราะมามาด้วยกันสามชุดเลยวันนี้รับวันเดียวครับของพี่ ที่เหนือก็มาจากเหนือพี่โลกก็ได้คันหนึ่ง ครับได้คนละคัน ได้ราคาไหน
หกแสน
หกแสนเจ็ดครับได้ราคาหกแสนเจ็ด ครับผมก็นี่ครับด้วยกันคุณพ่อ ที่มาครับผมจากหนองคายลูกค้าจากหนองคาย ที่โทรหาคนเมืองหนาวแล้วก็มามาที่นี่ทีนี้มันวันนี้ลูกค้ามาสามเจ้าครับไม่รู้จะทำยังไงมีชุดหนึ่งมาจากพิษณุโลก ชุดหนึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนก็กลับไปแล้วเพราะว่ารับไม่ทัน แล้วของคุณพ่อนี่มาด้วยกันสองคันเลยคุณพ่ออะไรครับ พ่อประโยงหนองคายเนาะ เสียหนองคายครับผม ครับผมคนเมืองหนาวก็จะลาไปกับพ่อประโยงเลยวันนี้ได้ไปคันหนึ่งแล้วเป็นอะไรรุ่นอะไรพี่
อ่า เดกา
เด็กอะสอง
เดกาสองสองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ว้าว ราคาจบที่หกสิบเจ็ด ครับผมโอเคครับคุณมาลาอีสานอินดี้ Channel ครับสวัสดีครับ